ดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่า สวยงามมาก ดอกคูลู เป็นตำนาน สิบอกตำนานให้ฟัง ฟังบอ ลาด นี่ดีดอกคูลูนางอั่ว บ่แม่นนางอั่วแต่ว่าเป็น
คูลูวะนี่
อันนี้เขาเอ่นว่า ดอกคูลู นี่ คูลูนี่ ผู้สาว นี่ยินว่าผู้สาวผูกคอตาย ก็เลยเอามีดแทงคอตายนี่เด้ นี่มีดนี่ นี่มีดเสียบคอจะรออยู่นี่ มันเป็นตำนาน นี่คือมีด ถ้านางอัวสิใหญ่กว่านี้ แล้วก็สิมีเป็นเสือก
ผูกคอผม
แล้วก็สิมีลิ้นพร้อมเด้ ลิ้นออกมาพร้อม อันนี้คือ ดอกคูลู มันเป็นตำนาน ตำนานรักของหนุ่มสาวที่บ่สมหวัง แม่นางอั่วให้แต่งงานกับ คุณล่าง แต่ว่านางอั่วสมัคร ท้าวคูลู อยู่คนละเมือง นางอั่ว บ่มัก แม่ก็เลยจัดงานแต่งงานให้ บัดนี้ ยามฮ้อนยามคืน นางอั่วก็เลยหนีไปผูกคอตาย ฮ้อนยามมาเช้ามา หาเจ้าสาวบ่เห็น ไปเห็นอยู่เทิงปลายไม้ ท้าวคูลูได้ยินข่าวบัดนี้ ก็เลยแทงคอตายแทงคอเจ้าของตายก็เลยเป็นตำนาน ไปเป็นดอกไม้ เกิดไปเป็นดอกไม้ ทั้งสอง เป็นสีขาวความหักอันบริสุทธิ์ ของทั้งสอง เกิดมาบ่สมหวัง พอตายไปแล้วกลายไปเป็นดอกไม้ ก็เป็นตำนาน นี่เห็นมีด อยู่คอ แต่ของนางอ้วนนี่จะ หมายถึง อาจจะสูญพันธุ์ละล่ะบ่ค่อยเห็นหรือ อาจเป็นปลาใหญ่ๆกว่านี้อาจจะมี ดอกนางอ้วแต่ว่าอันนี้เห็นแต่ดอกเท้าคุลู ย่างต่อไป เพื่อเห็นอีก เห็นไหม เห็นไหม เฒ่า นี่เฮามาเลาะหาเห็ด ในป่าใหม่ที่ ป่าทึบ เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ หลายไร่อยู่ บ่รู้ว่าเป็นป่าสงวนหรือเป็นที่ส่วนบุคคลก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามีหนทางมาไฮ่มานา มาหาเห็ด มีไหม เฒ่าแฮงบ่ หืม เฒ่าเหลือเกิน ใส่ละ
สองหมู่ มันสิบ่มีอยู่บ่
มาโชว์หน่อย ไหน สองดอกทำไมไม่เอาล่ะคะ
นี่ เฒ่าแฮง
โอ้ย เฒ่า
เฒ่าแฮงเนาะ เฒ่าก็ต้องเฮาเก็บอีกเด้อนี่ คนเฒ่าคือเห็ดเฒ่า <laughs> เฒ่าละเฒ่า เฒ่าละแย่งมาหาคน
คนกะเฒ่า เห็ดกะเฒ่า หาต่อไปเพื่อพ่อหนุ่ม คือหมู่น้อยแท้ล่ะ
เห็นสองหยุ่มเท่านั้น มันก็สิบ่ไปทางฝุ่นบ่ ทางน้ำเจ้า โอ้ย เอาบ่ได้สิเอ้ย โอ้ย เสียดาย
เอาบ่ได้ก็บ่เอา
เสียดายเลย
ให้มันออกแม่แพร่ลูก <laughs> ให้มันเป็นเชื้อต่อไป
น่า ย่านบ่ออกอยู่ ข่อยว่ามันออกบางปี
แล้วแต่ฟ้าฝนชลท่า
ปีนี้เหรอ
ถ้าปีใดฝน ฟ้าฝนอุดมสมบูรณ์ เห็ดก็ออกหลาย
ส่วนหมู่ออก
ที่หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งบ้านนาขาม